คุณป้าสจีคงโกรธ
โอเค
ที่มัดไปทำพี่พิน ไม่มีแม่คนไหน
โอเค
ทนเห็นลูกตัวเองโดนรังแกได้หรอกค่ะ
เออทำไม
อยากภูมิใจในตัวเรานะ
เกิดความเฟลขึ้นนะ
ที่เราคิดได้ดีแบบนี้
ตรงนู้นไม่ต้องสนใจอะสั้นเล่น อ่ะสองสองสองก็ได้ ไม่คิดว่าสปาวันอะไรที่สุดนะ
ข้าวต้มมาส่งแล้วครับ
เดี๋ยวกินข้าวต้มซะจะได้กินยา
ครับนะ
แล้วก็ไม่ต้องเรียนหนังสือนะวันนี้ย่าบอกอาจารย์กนกเขาให้ละ ค่ะ ย่าฝากน้องด้วยแล้วกันนะ
เซต
ครับคุณย่า
กินเยอะๆล่ะ
เอ้ย spawn S P A W N P O I N T 19 6 26
พี่บอล
ไม่ต้องค่ะเดี๋ยวบัสกินเอง
6เนี่ย
ไม่ได้ยินที่คุณย่าบอกแล้วไงฮะ คุณย่าบอกให้ฉันดูแลเธอให้ดี เพราะฉะนั้นเนี่ย
เออถูก
อยู่เฉย
เอาต่อมาก็ ครบ21 21 5 26
นางมัสยามันฟื้นจากไข้แล้วเหรอ ใช่ค่ะคุณแม่ หนึ่งนี่มันดวงแข็งจริงๆนึกว่าจะนอนสมไปสัก3-4 วัน ได้ยินมาว่าพี่รักคอยดูแลมันทั้งคืนเลยนะคะ นางมายาสิ
ก็ใส่ชื่อบล็อกนะ นี่จะล็อกก็คือไม้
คุณท่านให้ดิฉันมาตามคุณสจีกับคุณพินทิพย์ไปพบเดี๋ยวนี้ค่ะ
ลองไหนอะ จะเฟลไหมเฟลไหม อย่างนี้ค่ะได้แต่อย่างนี้มันเลยงั้นแสดงว่าต้องสร้างตัวเมือง
คุณแม่เรียกจีมาพบมีเรื่องอะไรคะ
ยาวอันนี้หน่อย เอาสมมติใหญ่แค่นี้ใช่ไหม อันนี้ไม่เกี่ยว
ไปรับพามัสยาเข้ามาสิ
ส่วนจะปิดก็อันเดิมเนี้ย
นั่งใกล้ๆย่านี่มา
ครับ เฟล อ่านถูกป่ะไม่รู้ ไม่ชี้19
แม่สจี
6
อย่าผิด
เท่าไหร่วะ
ขอโทษมัสยาซะ
26 แล้วก็
ทำไมจีต้องขอโทษมันด้วยคะ ยังจะมีหน้ามาถามอีก
25
ก็เราสองคนเป็นต้นเหตุทำให้มัสยาป่วยจนแทบจะแย่
นี่แกฟ้องคุณยายเหรอ
4
เขาจะเอาอะไรมาฟ้องยาย
6
หรือว่าที่เราจมน้ำน่ะมันเป็นเรื่องไม่จริง
ปึ๊บ แค่นี้ ส่วนนี้ปิด
มันไม่จริงนะคะคุณยาย
อย่างนี้ก็ได้
พินจมน้ำจริงๆค่ะ
เดี๋ยวผมจะให้เวลา stop คลิป
ฉันเป็นคนไม่ชอบพูดอะไรซ้ำซากแกก็น่าจะรู้ดีนะแม่สจี
หรือไม่ก็ จดไว้ ระหว่างนี้ท่านผู้ชมก็ stop คลิปไว้นะ
ไม่เป็นไร ไม่ต้องให้คุณป้าสจีกับพี่พินขอโทษมัด
โอเค
มัดหายดีแล้ว
แค่นี้นะ
ไม่ได้ คนทำผิดก็ต้องขอโทษ
โอเคแค่นี้ฮะ
มันเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องทำ แกควรจะทำตัวเป็นเยี่ยงอย่าง
คือท่านผู้ชมจะใช้พิกัดตรงนี้ก็ได้ฮะ
ให้จีทำตัวเป็นเยี่ยงอย่างให้ยายพินเหรอคะ
เนี่ยพิกัดเนี้ยไอ้ 16 ลบ 96นู่นนี่นั่นเนี้ยใช้อะไรก็ได้ฮะ
แล้วคุณแม่ล่ะคะ เคยเป็นตัวอย่างที่ดีให้จีเลยสักครั้งหรือเปล่า
แต่ว่าไงอะท่านผู้ชมแบบ ถ้าใครมีมอสแบบว่าไง
จีทำความ
add-on พิกัดอย่างเงี้ย
คุณแม่ไม่เคยเอ่ยปากขอโทษใคร
ก็สะดวกหน่อยฮะแต่ผมไม่มีฮะ
สำหรับคุณแม่ทุกคนผิดหมด
เนี่ย เป็นอะไรที่น่าเบื่อที่สุดใน3โลกนะ
จี
ต่อมาก็ ประตูเมือง
จีไม่มีวันขอโทษมันเด็ดขาด
จะลองทำดูฮะ ผมไม่ค่อยเก่ง
กลับ
แต่เรื่อง redstone ผมเก่งอะ redstone torch นี่คือสิ่งต้องเทียมบล็อก เลยก็ได้
แม่คะ
ยกตัวอย่างบล็อกไม้ดำ
แม่อย่าไปสนใจสจีเลยนะคะ ที่เขาพูดไปเพราะว่าเขาโกรธ
ไม่ใช่รั้ว
ฉันไม่ได้โกรธแม่สจีหรอก แต่โกรธตัวเองมากกว่า
แล้วก็
ฉันเป็นแม่ที่แย่ที่สุด ที่ไม่สามารถเลี้ยงลูกให้เป็นคนดีได้
redstone repeater ครับ แค่นี้
จะมีก็แต่หลานๆนี่แหละ
ว่างปุ๊บ
ที่พอจะได้ดังใจ
สูงเท่าไหร่ก็ได้ฮะ
แต่ละ
ปุ๊บเอา3 บล็อก
ยายมา อย่าทำให้ญาติเสียใจเหมือนที่แม่สจีทำนะ
กว้างมานี้ โอเค
ตะลัก พาแม่ไปพักผ่อนเถอะลูก
ปึ๊บ ผมก็ไม่รู้ว่าจะไม่รู้ไม่เก่งนะจะมาทำเพื่ออะไร เนี่ยวางปึ๊บ หลักการแล้วก็ ปิดตรงนี้
แม่คะคุณแม่แม่หรือเปล่าคะ คอยดูนะพี่
ครับ
แม่จะต้องเฉดหัวนักออกจากบ้านไปให้ต่างจากพ่อของมัน พี่พิน คุณแม่คะ เมื่อกี้พันได้ยินเหมือนเสียงหมาร้องอ่ะ
เนี่ย
บ้านเรามีหมาด้วยเหรอคะ นางพันหมาที่แกว่าเนี่ยหมายถึงคุณแม่ ทำไมพี่พินถึงว่าให้คุณแม่เป็นหมาล่ะคะ
3
โอ้ย ฉันไม่เข้าใจจริงๆ นี่แกไม่ได้ความปัญญาอ่อนมาจากใคร
ซูซูกิพิตัน หยิบผิดหยิบผิด
ฮะ
ปึ๊บ
ทำไมถึงได้พูดอะไรหรือว่าทำอะไร ไม่เคยได้ดังใจฉันสักอย่าง โง่ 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 โง่
นี่ฮะ
นางพัน แกเนี่ยเป็นแกะดำในบ้านพ่อจริงๆเลย
ถ้าได้ยินเสียงอะไรก็ขออภัยเพราะแม่ผมดูดละครอยู่ จ้ะ นะฮะ ครับ ตรงนี้ผมแค่2ช่องฮะ ตัวนี้ผมไม่ต้องใช้แล้วมั้ง ผมจะใช่ ถ้าเป็นไม่ได้ก็ตัวนี้ก็ไม่ต้องทำเลย
คุณป้าสจีต้องเกลียดมัดมากกว่าเดิมแน่ๆ
แต่ว่าผมขอแนะนำทำแค่นี้เถอะ ดีสุดแล้ว
มัดไม่อยากให้เป็นแบบนั้นน่ะ มัดอยากให้เขา
อย่างนี้
ยอมรับมัดในฐานะลูกของคุณพ่อ
รู้ถูกเปล่าเพราะไม่เก่งและจะมาทำเพื่อแมวเลย
และมัดก็อยากให้เขามองพ่อของมัดแบบไหน ที่รัก
อันนี้กดข้างล่างไงเนี่ย
เธออยู่นี่มาแค่เดือนเดียว เธอโตขึ้นมากเลยนะ โดยเฉพาะเรื่องความคิด พอถ้า เธอคงกระโจนใส่สติของพี่ไปแล้ว
นี่
คือ
วางตามผมเลย
ทำแบบ คนที่จะลำบากใจที่สุดก็คือคุณย่า
ไม่รู้ถูกป่ะเนี่ย
มัดไม่อยากดูแลจิตใจท่านอีก
เอา ผิด
ที่มัดมาที่นี่ เพราะมัดอยากจะชดใช้ในสิ่งที่คุณพ่อเคยทำให้คุณย่าเสียใจ
ถ้าคุณบอกลงก่อน
เด็กดีของพี่ น่ารักมากครับ
ตอนนี้ใครจะซ่อนวงจรก็แล้วแต่ฮะ
เอาล่ะ ลองพักได้แล้ว
ไม่ได้
นะ
ไม่เอา
เขาไม่โอพีดิ
นอนอีกแล้วมัดยังไม่อยากนอน
ไม่ได้
โอ้ยกดไม่ร้อน
จะหายไข้
โอเค
ต้องพักเยอะๆ
ไม่เอามัดอยากทำอย่างอื่นมากกว่า
แนะนำขอให้เป็นคันโยกมากกว่า เพราะคันโยกสามารถเปิดปิดแบบมันค้างอ่ะเข้าใจไหม ถ้าผมเนี่ยกดปุ๊บเดี๋ยวก็ปิดเองเนี่ย แค่นี้ก็ได้มั้งฮะนี่ แค่นี้แหละ
ว้าวดินสอแต่งหน้า และที่เขียนคิ้วมิส
ขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมคลิปนี้ครับอย่าลืมกดซับตะไคร้และไลค์กันคนละนิดคนละหน่อยด้วยครับ
มิสทีนมาแล้ว